และที่สำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใดพี่น้อง คริสเตียนถูกสร้างมาให้อวยพร เราเป็นลูกพระเจ้า ถ้ามีใครทำให้เราผิดหวังเสียใจถ้ามีใครทำให้เราน้อยใจ อวยพรเขา เมื่อเราอวยพรเขาสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่ๆกับเราก่อน ก็คือเราจะมีเสรีภาพ เอเมนไหมพี่น้อง เมื่อเราประกาศตัวอยู่เหนือเขาแล้วเนี่ยเราจะไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของเขาเราจะไม่ตกการตกอยู่ใต้อำนาจของศัตรูคือการตกอยู่ใต้อำนาจของผี ถ้าพี่น้องประกาศชัยชนะอยู่เหนือศัตรูพี่น้องกำลังอยู่เหนือผีถ้าพี่น้องอยู่เหนือผีพี่น้องรับพระพรจากพระเจ้ารับความชื่นชมดีจากพระเจ้า จิตใจพี่น้องเคยไหมเวลาเราโกรธกับใครเป็นไงครับ มีความสุขไหม ไม่มีอึดอัดไหม อึดอัดเวลาเราได้คืนดีได้ขอโทษแล้วให้อภัยแล้วเป็นไง โล่งสบายบรรยากาศของพระเจ้าก็กลับเข้ามา พี่น้องพระคัมภีร์อยากจะให้เรา เต็มล้นด้วยพระพรเอเมนไหม